เราจะมาแกะสีดำให้ดูนะคะ ไซส์ 38 ว่าเป็น PU หรือเป็นพื้นยังไง อันนี้คือ 38 เอาจริงๆสวยนะ คือเวลาสั่งของจากจีนอะจะต้องมีความแบบไม่คาดหวัง แล้วก็อย่าไปคาดหวังว่าคุณภาพมันจะดี แต่ที่ได้คือจริงๆอะ อุ๊ย ไม่จกตานะคะ เหมือนในสินค้าคือตรงปก แล้วก็พื้นดี มันเหมือนเป็นยางนะ มันเป็นเหมือนแบบพื้นอะเป็นยาง ซึ่งค่อนข้างที่จะหนาประมาณ น่าจะหนา 3 เซนได้ แล้วก็มีพวกดอกยางตรงกลางเป็นรูปดาว ซึ่งสวย แล้วก็ตัวรอบๆรองเท้าอะจะว่าเป็น PU ก็ไม่เชิงอะมันเป็นเหมือน มันไม่ใช่ มันเป็น ตัวรองเท้าอะมันเหมือนเป็นยาง เป็นยางใส่ลุยน้ำได้นะ แต่ว่าตัวซับข้างในมันก็ไม่ใช่ยางนะคะ มันก็เป็น PU ปกติแหละ โอ้สวยอะสวยอะเออ สวย สวยจริง สีดำ อันนี้คือสีดำเดี๋ยวเราจะ <laughs> สีขาว จริงๆอะก็คือสั่งมาครบทุกไซส์แหละ แล้วก็สั่งมาเผื่อตัวเองด้วย ไซส์ละ แบบสั่งเผื่อตัวเองก็คือทุกสีไซส์38แต่ว่าถ้าเกิดเราสั่งมาแล้วแล้วเราไม่ชอบแล้วเราลองแล้วเรารู้สึกว่าเออเราไม่ชอบเราก็จะเอาเข้าร้านแทนเราก็ไม่เอา ต่อไปเป็นสีขาวอุ๊ยเอาจริงรู้สึกดีมากที่สั่งมาแล้วสวยโอ้ยว่าไม่ได้นะคือดีอ่ะเออจริงถ้าในคุณภาพขนาดเนี้ยแล้วเขาขายแค่ แล้วแบบส่งมาแบบไม่แพงมาก แล้วก็บวกค่าขนส่งนิดนึง แล้วก็มาขายเอากำไรนิดหน่อยเนี่ยได้เลยคุณภาพคือ คุณภาพหลักพันอยู่นะ คือเวลาซื้อของบ่อยเราก็จะเจอร้านที่คุณภาพดีแล้วก็คุณภาพไม่ดีเนาะมันก็ต้องลองเสี่ยงไปพร้อมๆกัน สีขาวมีดอกยางอย่างเงี้ยคือดอกยางเล็กๆ เฮ้ย เหมาะสำหรับหน้าฝนอยู่ แล้วก็เหมาะสำหรับหน้าอื่นเหมือนกัน สีขาวมันจะไม่ได้ขาวมากนะทุกคน มันจะขาวครีม มันคือสี off-white สีแบบนวลๆ มุกๆ สวย อะไหล่ทองตรงเนี้ยก็ไม่ใช่ไก่กานะ ดี ถือว่างานเย็บดี งานเย็บดีอะ เพราะอะไรถึงบอกว่า งานเย็บเขาดี ดูสังเกตจากการเย็บ เนี่ย ตรงเนี้ย เขาเก็บได้ดีมากนะ คือถ้าไม่ดีจริงๆ ก็คือจะไม่เก็บ เก็บไม่เรียบร้อยขนาดนี้ เคยเห็นรองเท้าที่แบบด้ายหลุดด้ายโผล่ออกมาปะ ถ้าสังเกตดีๆ ที่มันเป็นการเย็บหรือพวกเป็นหนังอะไรเงี้ย นี่เย็บดีนะ ถือว่าดี ถือว่าอยู่ในระดับที่แบบค่อนข้างที่จะดี โอ้ย โอเค ตัวเนี้ยมีตำหนินิดนึง อ๋อ มีตำหนิ แต่ว่าก็เช็ดได้ เพราะเป็นยางอะเนาะ มันก็เลยเช็ดออกได้ ไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่ เดี๋ยวดูดิ ขูดออกก็ เออ ก็ออก ข้างในไม่ได้แย่เลย ข้างใน คือร้านเนี้ยเป็นร้านที่สั่งหลายครั้งมาก เพราะว่าบางร้านอะที่เราสั่งจากจีนอะสวยนะ ที่โชว์ในเว็บคือสวยมาก พองานจริงนี่คือบงมากก็มี โอ้ย สีนูด โอ้ย มันเลิศทุกสี ดู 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 ความ ขนาดตรงเนี้ยเป็นส่วนที่มันเย็บยากนะ แต่คิดว่าเขาก็ แต่เขาก็เย็บเก็บได้ดี ดูดิ ดูความเสมอของการเย็บ เลิศ ใส่ใจรายละเอียดอะ โอเค เลิศมาก